ค่ะ
คุณผู้ชมคะเปลี่ยนอารมณ์กันหน่อยค่ะข่าวนี้มายกมือสา
ส
ธุพร้อมๆกัน
สา
า
เลย
ธุ
ธุ
บอสโจยมนิลค่ะพร้อมกับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะเดินทางไปกราบหลวงปู่ศิลาเพื่อความเป็นสิริมงคลคุณผู้ชม
มา คนแน่นเลยอ่ะ
ค่ะ
บรรยากาศอย่างที่พี่แจ็คพูดเลยคนแน่นทุกอนูจริงๆคุณผู้
แน่นเลยอ่ะ
ล้นวัดน่ะ
ชมนะ วัดพระธาตุหมื่นหินที่จังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะคึกคักมากคือปกติที่เนี่ยนะคะพุทธศาสนิกชนเนี่ยเดินทางกันไปกราบไหว้เยอะกันอยู่แล้วแต่มาคราวนี้ค่ะสาธุชนที่ศรัทธาหลวงปู่มหาศิลาเดินทางมากราบไหว้ขอพรท่านกันแน่นวัดเลยบอสโจเนี่ยโอ้ยควงอีหลาน้อยน้องอุ๋งอิงแล้วก็พระเอกหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงไปกันนะคุณผู้ชม96ชีวิตค่ะ
บอสโจมาเนาะ โอ้โห
โอ้
ยกคณะมาเลย
บอสไม่เฮงคนเดียวเฮงกันทั้งคณะ
เลิศ
นะเข้ากราบไหว้สักการะขอพรหลวงปู่ศิลาค่ะท่ามกลางพี่น้องแฟนเพลงมาเก็บภาพบรรยากาศกันเยอะเลยทีเดียวนะคะทางนี้ค่ะงานบอสโจก็เป็นตัวแทนถวายปัจจัย
เออ
อืม
สมทบทุนซื้อที่ดินให้กับวัดถวายไปเลย 100,000 บาทค่ะ
อุ้ยบุญใหญ่เนาะ
ครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นความเมตตาและก็เป็นความโชคดีที่ได้มากราบหลวงปู่อย่างใกล้ชิดคุณผู้ชมดูสิ
ค่ะ
พร้อมกับได้ลงยันบนกระเป๋าสตางค์ของบอสโจด้วย
อันนี้หลวงปู่อันนี้แต่ของอีหลาได้ยังแน่
ส่วนของน้องอุ๋งอิงค่ะนำพระพิฆเนศให้หลวงปู่ลงอักขระเพื่อนำกลับไปบูชาต่อที่บ้านนะคะหลังจากนั้นค่ะรับพรจากหลวงปู่เสร็จแล้วน้องอุ๋งอิงก็ถวายเสียงผลงานเพลงน้ำตาหล่นบนที่นอนของแม่ฮันนี่ศรีอีสาน
ยามองอันนี้หลวงปู่โยนให้เลย
โอ้
ทันทีที่หลวงปู่ได้ฟังเสียงร้องของน้องอุ๋งอิงนะคะแล้วก็บอสโจก็แอบกระซิบบอกกับผู้สื่อข่าวของเราว่าเฮ้ยแอบเห็นน้ำตาหลวงปู่ไหลออกมาอย่างชัดเจนเลยล่ะค่ะเดี๋ยวไปฟังเสียงบอสโจเล่าความรู้สึกช่วงนั้นกันหน่อยค่ะ
มาปีนี้ได้มาไหว้หลวงปู่นะครับได้มาขอพรครับถือว่าเป็นสิริมงคลของผมนะครับของลูกแล้วก็ขอกับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงกับสาวน้อยลำเพลินโชว์อย่างยิ่งครับถือว่าเป็นบุญแล้วครับเป็นบุญของ ทีมงานอย่างยิ่งนะครับมาด้วยความตั้งใจ
มาด้วยความตั้งใจเจิมกระเป๋าสตางค์ไปเรียบร้อยเจิมองค์พระพิฆเนศกลับบ้านไปเรียบร้อยไปกันทั้งหมด96คนทั้งคณะ
สาธุเด้อค่ะอ้ายอุ้ยเพียง เออมันหมาน ค่ะ จดไว้ก่อน 96 อืม
96 จดไว้เป็นสถิติก่อนก็ได้
ใช
อะไรคว้าไว้ได้ก็ต้องคว้าโดยเฉพาะตัวเลขนะคุณผู้ชมนะ
่ ค่ะคุณผู้ชม